ครับผมเป็นสูตรชีวภาพครับ ก็ไม่เข้าใจว่าชีวภาพตรงไหนนะเพราะว่ามันก็มี ก็รู้สึกว่าถังเราจะมีปัญหาครับผมมาดูผลให้มันกระจ่างไปเลยชัดเจนไปเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวกลับไปที่เถียงนาครับ เหี่ยวเฉาเป็นแบบนี้เลยครับ6 ชั่วโมงครับเดี๋ยวมาดูครับพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลัง รับชมช่อง BNT Siripong ครับผม วันนี้ไม่ได้พาไปส่งเสาที่ไหนนะครับผมวันนี้ลงมาเที่ยว หลังบ้านครับ สวนหลังบ้านครับ หลังบ้านผม ปลูก ต้นไม้ครับปลูกต้นไม้ปลูกไอ้พืชผสมผสาน แต่เจอปัญหาครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูมาชมนะครับบรรยากาศ ของสวนนะครับ บรรยากาศก็ นี่ครับลมพัดเย็นครับอยู่เถียงนาครับ
Okay.
นี่ครับ เถียงนาครับอยู่เถียงนา เถียงนาก็มีสระน้ำครับเถียงนาริมสระ
A few minutes later.
นี่ครับปัญหาข้างหลัง ปัญหาก็คือหญ้ามันขึ้นครับ หญ้ามันรกมาก ข้างหลังก็จะปลูกไอ้พวก ต้นทุเรียนต้นมังคุดต้นลิ้นจี่พวกนี้นะครับผม แต่ดูครับ หญ้ามันลง มีแต่หญ้าครับหญ้าเต็มไปหมดเลย
Okay.
ดังนั้นครับก็จะ ทำการ ไม่ตัดนะครับวันนี้ไม่ตัดเราจะมาทำสูตรยาฆ่าหญ้าสูตรพิเศษครับที่เขาแชร์กันใน Facebook ใน YouTube ครับว่ามันจะสามารถ กำจัดพืชพวกนี้ได้ไหมเนี่ย นะครับกำจัดหญ้าพวกนี้ได้ไหมเดี๋ยวเราจะมา
Okay.
ชมกันครับ นี่ครับบรรยากาศเถียงนาครับริมสระ ไม่ได้ค่อยลงมาครับอยู่หลังบ้านแท้ๆนะครับไม่ค่อยลงมาดู ก็ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลองทดลองฉีด นะครับ ยาฆ่าหญ้าสูตรพิเศษ นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปชมครับผม ก็นี่ครับยาฆ่าหญ้าสูตรพิเศษ ก็มีแค่นี้ครับผมเห็นเขาแชร์กันในเฟซนะครับ
Okay.
ก็มีน้ำยาล้างจานครับอันนี้ก็ไปขโมยของ แม่มานะครับผมอันนี้ก็ เอาอยู่ในครัวครับเหลือครึ่งขวดน้ำส้มสายชู อันนี้ ก็เดี๋ยวไม่มีโฆษณานะครับผม เขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์ก็ไม่เป็นไร แล้วก็เกลือครับเกลือแกงเรานี่แหละถุง10 บาท มันจะตายไหมทุกท่านคิดว่ามันจะตายไหมเนี่ย
Nope.
เห็นเขาแชร์กันว่ามันตายครับใช้เวลาประมาณสัก2 วัน ก็ไม่รู้นะว่าจะตายหรือไม่ตาย แต่ผมจะทดลองดูเพราะว่า มันมีหลายสูตรครับ มันไม่ตายตัวครับ มันมีหลายสูตร และมีอีกสูตรหนึ่งก็คือใส่ปุ๋ยยูเรียเข้าไปด้วย แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งใช้น้ำหมักครับชีวภาพ ผมว่าจะลองน้ำหมักเพราะว่า ผมทำน้ำหมักไว้อยู่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวถ้าฉีดเสร็จได้ผมจะพาไปดูน้ำหมัก เดี๋ยวสูตรหน้านะครับ คลิปหน้าอาจจะเห็น ผมจะคิดค้นสูตรเอามาใส่ให้หมดเลย ทั้งยูเรียทั้งน้ำหมักทั้งอะไร ดูซิมันจะตายไหม เดี๋ยวมาดูสูตรนี้ก่อนครับว่ามันตายไหม ตายจริงไหม มาทดลองกันครับ
Okay.
เดี๋ยวเรามาทดลองกันครับ
A few minutes later.
ครับ อันดับแรกนะครับ เขาบอกว่าให้ใส่เกลือลงไปละลายน้ำซะก่อนนะครับผม เป็นสูตรชีวภาพครับ ก็ไม่เข้าใจว่าชีวภาพตรงไหนนะ เพราะว่ามันก็มี น้ำยาล้างจานนะครับ ก็สารเคมีอยู่ ก็เขาบอกว่าเขาจะใช้ในการทำให้น้ำยาล้างจานมัน ไปจับไปเกาะใบครับ เป็นสารเกาะใบครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวอันดับแรกต้องทำการละลายเกลือให้มัน ละเอียดก่อนนะครับ ให้มันละลายก่อนนะครับ
Okay.
เกลือที่ใช้ครับ ก็1 กิโลครับ ใช้หมดเลย 10 บาทครับ ใส่ไปแล้วครับ นี่ครับ ต่อไปก็ เอาน้ำครับ เทลง1 ถังครับ1 ถัง ละลายก่อน เราก็ต้องหาไม้มาด้วยนะครับผม มาคน คนไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะละลายทั้งหมด ก็ผมคิดว่าถ้าใช้เกลือนะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะ ตายอยู่ เพราะว่า เกลือมันเค็มครับ
Okay.
ความเค็มของเกลือทำให้ ใบครับ ใบมันเกิดการคายน้ำขึ้นมา เพราะว่ามีน้ำยาล้างจานเกาะจับเกาะที่ใบครับ ทำให้ใบมัน เกิดการสูญเสียน้ำนะครับผม นี่ วิทยาศาสตร์จ๋า ส่วนน้ำส้มสายชูนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเอาไปทำเป็น ตัวที่ทำเกิดปฏิกิริยาทำให้เกิดความเป็นกรดนะครับ
Okay.
ทำให้พืชมัน สูญเสียสมดุลน้ำนะครับผม ทำให้เกิดการคายน้ำมันเกิดเร็วขึ้นครับ ทำให้พืชมัน ไม่สามารถ ดูดน้ำขึ้นมานะครับ ดูดน้ำขึ้นมาได้ ก็มาดูกันครับผมว่ามันจะเป็นไปตามที่ผมคิดหรือเปล่า
Nope.
ครับหลังจากทำการละลายเกลือเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปก็จะเทน้ำส้มสายชูลงครับ นี่เหลืออยู่ครึ่งขวดครับ
Okay.
เราจะเทลงไป ให้หมดเลยนะครับผม ไม่ต้องใช้นะครับ ไปขโมยมานะครับผม <laughs> ขโมยในครัวมานะครับ ไปเลย กลิ่นแรงมากครับ จากนั้นครับก็ ใช้น้ำยาล้างจานครับเพื่อเป็นสารที่ใช้ในการจับใบนะครับจับใบพืช คิดว่าน่าจะใส่ไม่เยอะครับน่าจะใส่ไม่เยอะเดี๋ยวผมจะตวงให้ดูนะครับ ก็ได้ช้อนมาครับเดี๋ยวจะใส่ประมาณสัก3ช้อนครับ
Okay.
3ช้อนพอ เพราะว่าผมจะผสมน้ำเจือจางลงไปอีกประมาณสัก10 ลิตรครับให้ไม่ได้10 ลิตรประมาณ นี้ครับ ประมาณนี้ครับ ถือว่าใส่เยอะอยู่นะแต่ก็จะลองทดลองครับเป็นการทดลอง1ช้อนครับ2ครับ <laughs> มันเป็นฟองครับ <laughs> 2เอา3เอาไปจับใบครับ3ช้อนครับ กลิ่นมะนาวอีกต่างหาก ต่อไปก็คนครับ ตอนนี้ก็กำลังคนเข้าไปครับผมก็เริ่มมีฟองขึ้นมา แต่ที่จริงก็เดี๋ยวเราจะเจือจางเอาน้ำผสมลงไปอีกครับให้มันได้10 ลิตร ก็ เราจะดูครับว่าความเข้มข้นขนาดนี้นะครับเกลือ1 กิโลกับน้ำ10 ลิตรกับน้ำส้มสายชูครึ่งขวด มันจะใช้เวลากี่วันครับพืชจึงจะตายนะครับผมหญ้าถึงจะตาย ตอนนี้ก็ แดดก็เริ่มออกจัดแล้วครับผมนู่น แดดจัดแล้ว เราสามารถ ฉีดได้เลยนะครับผมเวลานี้เหมาะสมที่สุดครับเวลาประมาณ 10 นาฬิกาถึงเที่ยงครับ ช่วงนี้จะพอดีฉีดเพราะว่า แดดมันแรงใช้ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ ทำการเทใส่ถังครับ แล้วก็เจือจางน้ำลงไปแล้วก็มาดูกันครับว่า เราจะไปฉีดตรงไหนครับผม ก็ไม่ต้องเอาน้ำที่ไหนหรอกนะครับผมน้ำในสระเราเนี่ยครับผม ชีวภาพครับ ต้องมาจากธรรมชาติล้วนๆครับ10 ลิตรอยู่ประมาณนี้นะครับผม10 ลิตร ประมาณ10 ลิตรครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเจือจางได้อีกอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราทดลองก่อนครับถ้าว่ามันตอนเย็นมาดูถ้ามันตายถ้ามันยุบนะครับ มันก็สามารถเจือจางได้อีกครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปฉีดกันครับผม
Okay. A few minutes later.
นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็จะฉีดบริเวณนี้ครับผม บริเวณหน้าเถียงนาครับ แล้วมาดูครับว่าจะตายไหมโอ้เดี๋ยวมีข้าวด้วยเหรอ อ้าวข้าวมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทดลองดูครับว่าถ้าฉีดใส่ต้นข้าวเนี่ยที่มันหลงมาแต่ไหนไม่รู้เนี่ย ว่ามันจะสามารถ ฆ่าได้ไหม ถ้าฆ่าข้าวได้นะครับกรุณาอย่าเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับสูตรนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ถ้าฉีดแล้วหญ้าข้างล่างตายหมดแต่ข้าวไม่ตายแสดงว่าใช้ได้
Nope.
แต่ถ้าฉีดแล้ว ข้าวตาย ก็อย่าริหา ไปทำใส่นาข้าวตัวเองนะครับผมไม่งั้นไม่ได้กินข้าวแน่นอนนะครับผมปีนี้ โอเคครับมาดูกันครับ เพื่อเป็นการป้องกันครับก็จะใส่แว่นตาก่อน
Okay.
เพราะว่า ในเนี้ยมันมีทั้งเกลือทั้งไอ้ น้ำส้มสายชูครับเข้าตาและแสบนะครับ แต่ผมต้องขออนุญาตไปฉีดดูก่อนนะครับผม นะครับก็ฉีดเข้าไปแล้วครับผมก็ รู้สึกว่า กินครับมาก่อนนะครับ
Nope.
กินออกก่อนเลยครับผมกินน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำยาสไล <laughs> น้ำยาล้างจานนะครับผม ก็ฉีดไปแล้วครับเนี่ย ฉีดใส่ ต้นข้าวไม่ดราม่านะครับผมไม่ดราม่านะครับผมเพราะตัวนี้ เป็นข้าวที่มากับรถดินครับรถดินที่เขาเอาดินมาถมตรงนู้นครับผมว่าผมจะสร้างบ้านตรงนู้น แต่รู้สึกว่าจะหญ้าจะท่วมสูงมากเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะฉีดมุมนี้ต่อนะครับผม ก่อนที่เราจะขึ้นไปฉีดข้างบนนะครับผมต้องทดลองตัวนี้ก่อน ว่ามันจะมีกลิ่นไหมแต่ก็ปรากฏว่ากลิ่นก็แรงอยู่นะครับผม เป็นเพราะผมใส่น้ำส้มสายชูเยอะหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะฉีดตรงนี้กันหญ้าอะไรไม่รู้นี่หญ้าเป็นคนๆเนี่ย นะครับมาดูกันครับ
A few minutes later.
เขาบอกว่าเป็นสูตรชีวภาพนะครับผมก็จะใช้เวลาในการ ตายของหญ้านะครับก็น่าจะประมาณ 2-3 วันได้นะครับ
Okay.
ถึงจะเห็นผล ตอนนี้ผมก็จะ ฉีดครับเดี๋ยวผมจะฉีด ไปเรื่อยๆครับบริเวณทางเข้าครับฉีดมา แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะฉีดครับ มีทั้งหญ้ามายาลาบแล้วก็หญ้าธรรมดาครับหญ้าที่เป็นวัชพืชธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า สูตรนี้นะ มันจะใช้ได้จริงไหมกับมายาลาบ
Nope.
แต่พืชอื่นผมคิดว่าน่าจะได้อยู่พวกพืชใบ หญ้าใบเรียวๆแบบลักษณะแบบนี้นะ เนี่ย น่าจะตายอยู่ผมคิดว่า สารจับใบก็ใช้ได้ผลครับเนี่ยมันจะเป็นเงาๆเป็น นี่มันจะจับใบแบบนี้นะ เห็นไหม มันจะเป็นเหมือนแสงสะท้อน คือมันจับใบแล้วครับ ปกติถ้าฉีดเข้าไปแล้วน้ำนะครับมันก็จะไหลลงแต่นี่มันจะเป็นเหมือนลักษณะฝอยๆจับบริเวณใบเหมือนเหนียวๆครับเหมือนยางเหนียวๆอ่ะ
Okay.
นี่ครับนี่ เหมือนยางเหนียวๆจับใบครับ มันก็เลยทำให้ ต้นพืชเนี่ยโดนเกลือโดนอะไรจับเข้าไปมันก็จะติดนะครับ มันก็จะมีผลต่อระบบการ คายน้ำการเสียสมดุลของน้ำของพืชนะครับ ทำให้พืชดูด น้ำขึ้นมาเลี้ยงใบได้ยากขึ้น
Okay.
นะครับพอมีการคายน้ำออกเยอะ ประกอบกับ เขาบอกว่าอย่าให้ฝนตกหรืออย่าให้โดนน้ำมันจะห้ามได้เหรอ แต่ก็ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะเห็นผลนะครับผม โอเคครับฉีดต่อครับไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่นะในถังนี้รู้สึกว่ายังหนักอยู่นะครับ ก็รู้สึกว่าถังเราจะมีปัญหาครับผมมันเก่าแล้วเนาะ ก็เนี่ยน้ำไหลออกซึมๆบริเวณนี้ครับ น้ำหยดติ๊งๆเลย โอ้เดี๋ยวต้องแก้ไขใหม่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปทำการแก้ไขก่อนแล้วค่อยมาฉีดใหม่ครับ
A few minutes later.
โอเคครับเดี๋ยวย้ายมาฉีดบริเวณหน้าบ้านครับ
A few minutes later.
โอเคครับหลังจากที่ทำการฉีดเสร็จแล้วนะครับผม ก็ปรากฏว่าทางรั่วครับผม เต็มหลังแล้วครับ เปียกครับ ถ้าเป็นสารเคมีนะครับคงจะต้องได้รีบล้างออกแล้วก็ ทำการ อาบน้ำผมก็จะไปอาบนะครับเนี่ย รู้สึกว่าจะเหนียวมากครับเพราะว่าใส่เกลือเข้าไปครับ แล้วก็มีกลิ่นของน้ำส้มสายชูครับผม เดี๋ยวจะไปดูผลงานครับผมว่ามันเอ๊ะเดี๋ยวอะไรนะ ก็เห็นผลครับผมเดี๋ยวประมาณสัก10 นาทีหรือเปล่า ก็เห็นผลเลยครับประมาณฉีดเสร็จประมาณ10 นาทีครับกับต้นข้าวครับผมเห็นผลนะอย่าหาทำนะครับผม ใบมันรู้สึกว่าจะม้วนเข้าครับผม
Nope.
มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าใบข้าว ไม่น่านะครับ ก็ใบมันม้วนเข้าอย่างนี้ครับผม เนี่ย ใบมันม้วนเข้า สำหรับต้นข้าวนะครับผมคิดว่า มันจะมีผลนะครับต่อพืชที่มีใบลักษณะเป็นใบเดียว
Okay.
นะครับใบยาวแบบนี้ใบเขาเรียกว่าใบเลี้ยงเดี่ยว นะครับตามศัพท์วิทยาศาสตร์ น่าจะเป็นผลเพราะว่า สารจับใบนะครับน้ำยาล้างจานของเราเนี่ยมันสามารถจับใบทำให้เกลือมันซึมเข้าไปนะครับทำให้ใบมันห่อทำให้การคายน้ำมันเกิดขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปดูต้นข้าวที่ไม่โดนฉีดนะครับมันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
Okay.
นี่ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูเทียบกันกับตัวที่ฉีดครับ เนี่ย มันก็ไม่ได้ห่อนะครับผม ต้นข้าวที่อยู่ในนาเลยครับผมพามาดูในนาเลยตัวที่ไม่โดนใบโดนน้ำยาฉีด ตัวนี้ใบยังตรงยังเรียวดีนะครับผมไม่มีห่อ
Okay.
ที่แรกนึกว่ามันโดนแดด แต่ที่จริงแล้วมันโดนน้ำยาฆ่าหญ้าสูตรพิเศษ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับได้ผลไหมก็ไม่รู้ว่าได้ผลไหมนะครับต้องรอดูยาวๆครับถือว่าใช้ได้ครับแต่สูตรนี้อย่าหาทำนะครับใส่ นาข้าวนะครับ ไม่งั้นท่านไม่ได้กินนะครับข้าวปีนี้ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูยาวๆกันครับผมคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผม
Okay.
เพราะว่า น่าจะประมาณสัก 2-3 วันนะครับถ่ายสัก 2-3 วันแล้วค่อยตัดลงมาดูผลให้มันกระจ่างไปเลยชัดเจนไปเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวกลับไปที่เถียงนาครับ โอเคครับก็มาถึงเถียงนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปสำรวจดูแล้วครับผมบริเวณ ทุ่งนาครับ ปรากฏว่าข้าวไม่เป็นอะไรครับ ในทุ่งนา แต่เป็นเฉพาะ ข้าวที่โดน ยาฆ่าหญ้าของเราฉีดนะครับผม
Okay.
ก็เรามาดูครับดูยาวๆครับว่ายาฆ่าหญ้าของเรานะครับจะสามารถ กำจัด พืชพวกนี้ได้ไหมนะครับ ถ้าได้นะครับมันจะมีพืชลักษณะไหนบ้างนะครับที่สามารถ โดนยาตัวนี้เข้าไปแล้วมันจะ ทำให้ตายนะครับ แต่เห็นผลได้ชัดเจนเร็วที่สุดคือข้าวนะครับอย่าหาทำนะครับผมอย่าหาทำ กับข้าวของเรา โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดไปที่ ตอนเย็นเลยนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวเราตอนเย็นเราจะมาดูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ ติดตามผลดูเรื่อยๆครับ เราจะมีอีกแล้วถ้ามันไม่ได้ผลเดี๋ยวผมจะลองอีกสูตรหนึ่ง แต่สูตรไหนเราค่อยมาดูกันนะครับผม
A few minutes later.
โอเคครับหลังจากที่เราทำการฉีดยาฆ่าหญ้ามาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เวลา5 โมงครับ5 โมงเย็น
Okay.
เราฉีดตั้งแต่ 11 นาฬิกาครับ6 ชั่วโมงครับ6 ชั่วโมงมาดูผลงานครับ ก็จะให้ดูผลงานก่อนนะครับ ก็นี้ครับผลงานครับ ฉีดใส่หญ้ามายาลาบครับหญ้ามายาลาบยังไม่ฟื้นขึ้นมาเลยนะครับผม เนี่ย เห็นไหมครับ6 ชั่วโมงครับ มันยังไม่แผ่ใบขึ้นมาเลยนะครับ ใบมันก็จะเฉาๆลงครับผมเหี่ยวเฉาลงแบบนี้ครับ เนี่ยใบยังเหี่ยวเฉาลงไปเลยครับผม ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ ฤทธิ์ของยาหรือเปล่า เนี่ยเทียบกับตัวที่ยังไม่โดนนะครับ ไม่โดนน้ำยาของเรา โดยเฉพาะหญ้าตัวนี้ครับเป็นผลมากเลยครับสำหรับหญ้าตัว เขาเรียกว่าหญ้าดอกอะไรดอกขาวๆเนี่ยครับเนี่ย เห็นไหมครับ6 ชั่วโมงครับเหี่ยวถึงขั้น ถือว่าเฉาเลยครับเหี่ยวเหมือนใบตายเลยครับ
Okay.
นี่ครับ นี่ เหี่ยวเฉาเป็นแบบนี้เลยครับ6 ชั่วโมงครับเดี๋ยวมาดูครับพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวจะพามาดูพรุ่งนี้ครับว่ามันจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับจะเหี่ยวเพิ่มเติมไหมหรือว่า จะฟื้นขึ้นมานะครับ
2,000 years later.
โอเคครับวันนี้ก็เป็นวันที่2ครับวันที่2ของการ ฉีดนะครับฉีดยาฆ่าหญ้าครับวันนี้จะพามาดูอีก สูตรหนึ่งครับ สูตรถ้าสูตรนั้นใช้ไม่ได้นะครับผมก็ต้องใช้สูตรนี้ครับน้ำหมักครับน้ำหมักชีวภาพ ซึ่งเป็นน้ำหมักที่หมักเศษอาหารครับผม นี่ก็คือน้ำหมักชีวภาพที่ทำมาจากอาหารที่ใช้จากครัวเรือนนะครับผมที่กินไม่หมดเป็นอาหารเศษแล้วผมก็มาเทรวม แล้วก็ใช้อันนี้ด้วยครับ นี่ครับก็ใช้ตัวนี้ด้วยครับผมพอด2
Okay.
ไปขอกับกรมที่ดินครับผม ขอกรมพัฒนาที่ดินขอกับพวกเกษตรนะครับในเกษตรเขามีให้ครับผม ขอมาแล้วก็มาหมักครับ
Okay.
ก็มันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะคนให้ดูนะครับผมเพราะผมใส่กากน้ำตาลเข้าไปด้วย สีมันก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับ หมักไว้โอ้เป็นน่าจะเกือบปีแล้วครับผม ไม่ได้ใช้สำหรับทำปุ๋ยนะครับใช้สำหรับทำยาฆ่าหญ้าโดยเฉพาะครับผม
Okay.
นะครับก็ ตรงที่เราฉีดเมื่อวานครับตรงบริเวณกอข้าวนะครับ ข้าวก็ไม่เป็นไรครับผม แต่ว่ามันก็เป็นอยู่นะมันก็ยังห่อใบที่มันตายมันก็ยังตายอยู่ใบที่โดนนะครับเพราะผมฉีดเมื่อวานผมฉีดแบบลวกๆผ่านๆครับผมไม่ได้ฉีดแบบให้มันชุ่ม สงสัยจะต้องฉีดให้ชุ่ม
Okay.
ตัวนี้ก็ ใบก็ด่างอยู่นะครับผมนี่ ผ่านมา24 ชั่วโมงครับ ก็ใบก็ด่าง อาจจะเป็นเพราะว่า ยายังไม่แรงพอครับผม ครับตรงนี้ครับฉีดเมื่อวาน ก็รู้สึกว่า หญ้าตรงนี้จะตายครับหญ้าดอกเหมือนดอกขี้กระต่ายดอกอะไรเนี่ยเป็นหญ้าอะไรไม่รู้นะ ครับฉีดโดนใบแล้วตายมายาลาบครับใบก็เฉาครับ นี่ครับใบก็เฉายังไม่ฟื้นครับใบยาลาบ แต่ก็นี่ ครับ มันก็จะเฉาเล็กน้อยครับเดี๋ยวมันใกล้จะฟื้นขึ้นแล้วครับผม เนี่ยเห็นไหมครับนี่ดงมายาลาบครับ ตัวที่ไม่โดนมันก็ยังสบายดีครับ ตัวที่โดนก็เฉาเข้าไป เนี่ยดอกหญ้าพวกเนี้ยตายหมดครับ สูตรนี้ แต่จะให้ได้ผลจริงๆนะครับผมต้อง รดเลยครับผมรดเหมือนเรารดน้ำต้นไม้ครับผม
Okay.
ผมคิดว่ามันน่าจะทำให้หญ้าตาย ถึงรากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ มายาลาบครับ ก็เฉามันกำลังจะฟื้นครับมายาลาบ มันฆ่าไม่ตายแล้วครับมายาลาบ แต่หญ้าพวก หญ้าขี้กระต่ายหญ้าพวกเนี้ย ตายครับใบมันช้ำเข้าไปเลย นี่ครับ ใบมันช้ำมันเฉาเข้าไปเลย
A few minutes later.
ก็อย่างที่เห็นครับผมก็จะเห็นได้ว่าพืชมันก็จะ ตายแต่ บางชนิดครับผมบางชนิดมันก็ไม่ตายเพราะว่ายารู้สึกว่าสูตรนี้จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่าผมผสมน้ำจืดจางเข้าไป10 ลิตรแต่น้ำส้มสายชูแค่ครึ่งขวด เกลือ1 กิโลครับ1 ถุง มันก็อาจจะยังไม่เข้มข้นพอนะครับผม หรือผมอาจจะ ลดแค่ให้มันชุ่มๆมันไม่ถึงกับขั้นเปียก
Okay.
ถ้าไปเพิ่มนะครับถ้าไปเพิ่มสูตรเพิ่มเกลือเพิ่มไอ้ น้ำส้มสายชูนะครับผมก็จะทำให้ อาจจะตาย ได้มากกว่านี้ครับผม เพราะว่า ถ้าเห็นเขาทำในคลิปนะเพราะว่ามันตายเป็นแบบตายถึงรากเลยน่าจะแบบว่าลดให้มัน ลดน้ำต้นไม้นะครับผม
Okay.
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าผมฉีดผมก็อย่างที่เห็นครับฉีดเป็นฝอยๆเหมือนเราฉีดยาฆ่าหญ้าทั่วไป แต่ก็ไม่ตายครับผมเดี๋ยวลองสูตรใหม่ครับผม สูตรนี้ไม่ได้ผลเดี๋ยวลองสูตรใหม่สูตรที่ผมพาไปดูข้างต้นนะครับผมว่าเป็น น้ำหมักนะครับผม เดี๋ยวเราจะ ทำการทำสูตรน้ำหมักครับผม อาจจะใส่น้ำหมักอาจจะใส่ยูเรียด้วยนะครับผม แล้วก็อาจจะ ลดเข้าไปให้มันถึงรากเลยครับผมให้มันดูดซึมขึ้นไปเลย
Okay.
นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับคลิปหน้าครับ อาจจะเป็นคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปหน้าสงสัยจะได้ไปส่งของครับผม
Okay.
เสาก็เต็มร้านอยู่ครับ โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับช่อง BNT Siripong ครับผม ไว้มีโอกาสว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ